สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone นะคะในแบบฉบับของอาจารย์เลย ก็ไปสามารถไปติดตามในใต้ description ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ได้ จะมีร่วม 200 กว่า EP หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า กดไปใน playlist ไปดูคำว่า Pick a Card Pick a Stone ไปกดไล่ดูได้นะคะ มีเยอะแยะมากมาย ดูกันเพลินๆแก้เหงากันได้ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายเดือนแบบนี้ ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ก็อย่างเช่นเคยขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปว่าจะทำนายโดยกว้างหรือเรียกว่า general reading YouTube เปิดกว้างให้คนมาดูมากมาย ไม่ได้ทำนายเจาะจงแค่คุณคนเดียว ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สิ่งเหล่านี้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้น เรามาเริ่มกันเลยจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีพฤษภ Sustenance, spiritual practice, Ten of Pentacles, Knights of Wands, Ten of Swords, the Dead, Five of Wands, Eight of Swords, Ace of Pentacles, Six of Cups, Nine of Pentacles, King of Swords, Two of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Six of Wands โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะ อันดับแรกที่อาจารย์เห็นนะคะ คือช่วงนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับไปทำงานเดิมๆก็ได้นะ มันเหมือนมีพลังงานของคำว่าเดิมๆเก่าๆ หรือว่าสิ่งที่คุณเองอาจจะแบบสมมตินะ คุณจบมาจากสายงาน หนึ่งอยู่ดีคุณไปทำงานอีกสายงานหนึ่งสุดท้ายคุณต้องกลับมาทำในสายงานที่คุณเรียนจบก็ได้ คือมันเป็นการแบบเหมือนรื้อฟื้นความทรงจำในเรื่องเก่าๆก็ได้ เพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับปัจจุบันที่คุณกำลังทำงาน หรือว่ากำลังดีลงานอยู่ก็ได้สำหรับบางท่านเนาะแต่สำหรับบางท่านเนี่ยจะแปลว่ามีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินหรือได้รถนะคะหรือมรดกตกทอดนั่นเอง ช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หรือว่าใครที่ทำแบบสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ โดดเด่นมากหรือเป็นข้าราชการหรือเป็นอาชีพที่อาจจะ เกี่ยวโคกับเหมือนอะไรที่เป็นทางการนะคะบริษัทนะคะหรือว่าคุณเองอาจจะแบบตั้งบริษัทอยู่แล้วก็ได้เนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะมันเหมือนมีความมั่นคงเกิดขึ้นมากขึ้นหรือบางคนอาจจะขายของเก่าหรือว่าอาจจะเป็นของเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อต่างๆนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างคือตอนนี้คุณหยิบจับอะไรคุณแบบเหมือนเอาหมดทุกอย่างอะค่ะอะไรที่แบบเป็นเงินเป็นทองที่มันไม่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายคุณทำหมดนะคะแต่ก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอย่าทำอะไรที่เป็นแบบออกแนวอาชีพที่ผิดศีลธรรมนะเพราะว่าพลังงานนี้มันเป็นลักษณะของคำว่าทำดีย่อมได้ดีทำไม่ดีมันจะเด้งเข้าหาตัวคุณไวมากต้องเรียกแบบนี้นะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าคุณยิ่งเป็นคนที่หมั่นทำความดีหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือเป็นคนที่ทำบุญเป็นประจำด้วยจิตบริสุทธิ์นะหรือเป็นคนที่ดูแล คนที่มีพระคุณนะคะหรืออื่นๆที่แบบทำดีมากกว่าการทำชั่วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณอย่างชัดเจนมากๆนะคะจริงๆทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดแหละถ้าคุณทำความดีเขาจะยิ่งช่วยคุ้มครองเราได้พลังงานอันนี้คือลักษณะแรงมากในเรื่องคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนที่คอย support คอยหนุนนำเรานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรูปแบบที่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะแบบโดนจิตโดนใจให้คนรอบข้างช่วยเหลือเราได้หรือว่าเราทำอะไรก็ราบรื่นหากเจออุปสรรคก็จะเหมือนมีคนมาช่วยเหลือหรือว่าสุดท้ายเราแก้ไขปัญหา นั้นได้อย่างทันท่วงทีนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า จะมีความมั่นคงเกิดในความคิดของคุณมากขึ้นหรือว่าคุณมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่มันไม่ดีมันจะปรากฏขึ้นอาจจะเป็นคำว่าเห็นธาตุแท้ของคนมากขึ้นเห็นว่าคนนี้จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ดีกับเราก็ได้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ปรากฏขึ้นมาทำให้เราเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะคนไม่ดีมันจะมีเหตุให้ออกไปนะคะ คุณเองอาจจะเจอหลากหลายแบบบางคนอาจจะแบบอาจารย์คะหนูโดนหักหลังโดนโกงโดนอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างคือบทเรียนมันอาจจะมีเหตุให้เกิดขึ้นคิดซะว่าเหมือนชดใช้กันไปชดใช้กรรมกันไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ถ้าเราระมัดระวังตัวเองมันอาจจะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นอาจารย์มองว่าอะไรที่มันผ่านแล้วผ่านเลยแต่อย่างที่บอกถ้ายังไม่เกิดขึ้นให้ระมัดระวังอย่าหูเบาทำอะไรก็ตามแต่ดูให้รอบคอบดูเอกสารสัญญาให้รอบคอบอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้ามันไม่จำเป็นเพราะว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราอาจจะขาดได้นะคะดูความเหมาะสมด้วยละกันเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การงานนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมานะคะ Nine of Swords ขึ้นมา The High Priestess Queen of Cups แล้วก็ Seven of Wands โดยภาพรวมที่อาจารย์เห็นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะแบบทำงานหลากหลายอย่างมากเลยมือเป็นระวิงเนี่ยเรียกแบบนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอย่างยิ่งคือเรื่องอารมณ์มันจะมีโอกาสที่จะเป็นคำว่า mood swing เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงนะคะตั้งสติเยอะๆนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวคุณเองตั้งสมาธิให้ดีตั้งสติให้ดี ทุกอย่างแก้ไขด้วยการที่มีสติสัมปชัญญะให้ครบถ้วนนะคะพลังงานถัดไปที่อาจารย์เห็นช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือทะเลาะกับคนได้ค่อนข้างง่ายนะคะจะเกิดจากความคิดของเราที่อาจจะไม่ได้เห็น ด้วยนะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะพูดจาแรงไปหรือพูดไม่ได้คิดให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะคือสิ่งเหล่านี้ถ้าเราระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นการดูดวงตรงนี้มันคือแนวทางเป็น guideline เนาะฉะนั้นเราต้องอยู่เหนือดวงให้ได้นะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้อาจจะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็ได้คือช่วงนี้ต้องเรียกว่าดวงของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีอะไรทำหลากหลายอย่างมากอีลุงตุงนางเหมือนกันแต่การอีลุงตุงนางของคุณเนี่ยมันแปลว่าคุณกำลังหาตัวตนของตัวเองก็ได้หรือว่ากำลังทำให้มันมั่นคงมากกว่าเดิมและหรือว่ากำลังที่จะแบบจัดสรรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมันเป็นช่วงของการวางแผนก็ได้บางคนเนี่ยถ้าคิดจะลงทุนธุรกิจทำอะไรก็ตามแต่มันเป็นช่วงระยะวางแผนแต่ไม่ใช่ว่าช่วงระยะเวลาของการที่ลงทุนไปนะแต่ถ้าบางคนอาจจะลงทุนไปแล้วมันแปลว่าคุณต้องคิดมาดีแล้วคุณต้องวางแผนมาดีในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นก็คือ ช่วงนี้ของคุณเนี่ย คุณทำอะไรก็ตามแต่นะขอให้คุณมั่นใจนะคะในสิ่งที่คุณทำแล้วก็บางทีอาจจะแบบมีคนให้คำปรึกษาคุณรอบๆข้างโชคดีของคุณก็คืออาจจะมีคนเมตตาคนแบบให้ความสนใจคุณเหมือนเรียกว่า มีแรง support ให้กับตัวคุณมีคนช่วยเหลืออาจจะแบบมีลูกน้องหรือมีเจ้านายที่ดีนะคะหรืออาจจะมีลูกค้าที่ดีที่แบบคอยแบบมาซื้อสินค้ากับเราตลอดก็ได้แต่ช่วงนี้บางคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องซื้อมาขายไปก็ค่อนข้างดีมากๆแต่โดยเฉพาะขายของออนไลน์เลิศมากรวยมาก <laughs> เงินเข้ามาดีมากๆนะคะแต่อาจจะแบบมีคู่แข่งนะคะอาจจะมีแบบคู่แข่งมาทำอะไรคล้ายๆเราแต่ถึงอย่างไร คงความ original ของเราเอาไว้ การบริการสำคัญหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เนาะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดตั้งใจพยายามให้มากที่สุดแล้วมันจะออกมาดีเองและสุดท้ายเดี๋ยวทุกคนก็จะสัมผัสได้แหละว่าเราทำเต็มที่และเราพยายามเต็มที่และแม้กระทั่งบางคนเนี่ยบริการลูกค้าลูกค้าก็จะสัมผัสได้ว่าเรามีความจริงใจจริงจังแล้วก็มีความซื่อตรงซื่อสัตย์เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาซื้อหรือว่าแนะนำคนอื่นต่อเรื่อยๆเองนะคะช่วงนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่ามีโอกาสที่คุณเองจะแบบมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้บางคนอาจจะต้องออกสังคมเยอะก็ได้นะคะแต่บางคนช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเครียดอยู่เหมือนกันแบบอาจจะมีเรื่องเจอเรื่องผิดหวังมาเรื่องเสียใจมาแต่จำไว้เสมอเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะมันมีเรื่องนึงที่อาจารย์โพสต์เอาไว้คุณไปอ่านในแหล่งชุมชนได้หรือว่าใน Facebook Fanpage ของอาจารย์ได้จะดีไม่ดียากที่จะบอกนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาอาจจะไม่ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีบางทีบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องดีในอนาคตก็ได้เรื่องที่ดีอาจจะไม่ดีในอนาคตก็ได้คือเราไม่รู้ฉะนั้นอย่าคิดอะไรไปล่วงหน้าอยู่กับปัจจุบันให้ได้ทุกๆอย่างเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะขอให้คุณอย่าท้อใจอย่าถอดใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขยันเอาไว้นะอดทนเอาไว้นะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองพลังงานของคุณจริงๆมันขึ้นดีแต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบต้องค่อยๆแบบปรับหรือ adapt บางคนที่คิดจะหางานใหม่นะคะก็คือทำได้ค่ะแต่แค่ว่า ดูให้ดีก่อนว่าที่ใหม่รับเราแน่ใจหรือยังแล้วค่อยออกก็ได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเดินทางเหมือนกันเหมือนอยากเปลี่ยนแปลงนะคะอยากได้งานใหม่อยากได้ตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยคือเป็นได้หมดนะคะแล้วก็ช่วงนี้จริงๆใครที่แบบอยากจะมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพหรือขยายธุรกิจทำได้อยู่นะคะก็ดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าพลังงานนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องจับอะไรหลายๆอย่างทำอะไรหลายๆอย่างนะคะถึงจะดีนะ โอเค เป็นพวก multitasking อะช่วงนี้จริงๆ ใครทำแบบพวก multitasking ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึง แต่สุดท้ายก็คือผลงานออกมาดีมากๆค่ะ เรามาดูในเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง Four of Swords ขึ้นมานะคะ The Chariot ขึ้นมา Eight of Pentacles ขึ้นมา การเรียนของคุณช่วงนี้จริงๆ บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูอาจจะเพิ่งผิดหวังจากเรื่องการสอบของหนูอะไรเงี้ยบางคนนะบางท่านเนี่ยคืออย่าไปท้อใจ อาจารย์จะบอกเสมอความพยายามครั้งที่101มันอาจจะสำเร็จอย่าเพิ่งท้อในครั้งที่100คือความพยายามยังไงมันก็คือความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะถ้าอะไรที่มันเป็นของเรา คือลักษณะนี้มันแปลว่าคุณเองเดี๋ยวเตรียมการเฉลิมฉลองได้เลย คือบางคนอาจจะแบบสอบแล้วสอบอีกแต่สุดท้ายเฮ้ยสอบรอบที่3อาจจะได้อันนี้คือสมมุติให้ฟังเนาะมันก็เลยเป็นลักษณะของคำว่าความพยายามของคุณมันจะทำให้คุณทำสำเร็จแล้วก็บางคนอาจจะเรียนเพิ่มเติมตั้งใจอ่านหนังสือเพิ่มเติมมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสทำสำเร็จมีโอกาสทำให้ตัวเองภูมิใจและคนที่ส่งเราเรียนภูมิใจหรือบางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะ drop ลงเล็กน้อยพยายามคงให้มันได้ทั้งสองอย่างนะคะเพราะว่าอาจารย์เข้าใจแหละความเหนื่อยมันเข้ามาแน่ๆบางคนทำงานเพื่อเลี้ยง ตัวเองนะคะหรือส่งตัวเองเรียนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเหนื่อยนิดนึงเนาะแต่สุดท้ายอาจารย์มองว่าคุณทำได้เพราะว่าลักษณะของคุณเนี่ยบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะแล้วก็มีโอกาสเฉลิมฉลองมันแปลว่าสอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนที่ดีมากๆนะคะก็ขอให้คุณสู้ๆอย่าท้อใจนะคะบางคนเนี่ยจะสอบแล้วสอบอีกไม่เป็นไรนะคะบางคนอาจจะแปลว่าต้องรออยู่บางคนแบบเข้าราชการต้องรอต้องอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะก่อนที่มันจะเป็นของเราแต่อย่างที่บอกคือถ้ามันไม่ใช่ของเราไม่เป็นไรคือคนเรามีความเก่ง หรือว่ามีพรสวรรค์แตกต่างกันบางทีคนเราเนี่ยอาจจะเหมาะกับที่หนึ่งบางทีอาจจะไม่เหมาะกับอีกที่หนึ่งนะคะฉะนั้นไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างอาจจะมีผิดหวังมีเสียใจบ้างแต่สุดท้ายอาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็หาตัวตนของคุณเจอเพราะว่าพลังงานนี้เป็นลักษณะของการที่แบบ คุณได้ข่าวดีอ่ะคุณได้รับข่าวดีมากในเรื่องการเรียนถือว่าดีมากๆนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะอย่าท้อใจนะแล้วก็อ่านหนังสือให้เต็มที่เยอะๆนิดนึงอาจจะแบบอ่านหามรุ่งหามค่ำนิดนึงก็รักษาสุขภาพทานของที่มีประโยชน์ละกันบำรุงสมองเราบำรุงร่างกายเราด้วยละกันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จอยู่แล้วจ้ะ โอเคเรามาดูนะคะในเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง The Strength ขึ้นมานะคะ Queen of Pentacles Queen of Swords ขึ้นมา การเงินของคุณดีมากนะคะการเงินของคุณเข้ามาดีมากๆนะคะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะเก็บเงินได้อยู่มากขึ้นหรือว่ามันมีเหตุให้เข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ก็มีเหตุออกไปแหละแต่รายรับมันมีโอกาสที่จะเข้ามาเยอะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นในเรื่องการเงินมันเหมือนกับว่า คือไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็ได้นะคะแล้วก็พลังงานของคุณบางคนอาจจะขายที่ดินได้หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะค้าขายดีมากขึ้นบางคนอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นบางคนอาจจะได้โบนัสบางคนอาจจะทำอาชีพเสริมอาจจะได้เงินมาจากงานพิเศษของคุณก็ได้โดยภาพรวมการเงินของคุณดีมากแต่แค่ว่าคุณต้องเหนื่อยและปาดเหงื่อกว่าที่จะได้ เงินสักบาทหนึ่งมา <laughs> เป็นเรื่องปกติค่ะทำงานหาเงินเหนื่อยแน่ๆปาดเหงื่อแน่ๆนะคะ แต่อย่างน้อยมันก็ได้มา นี่เห็นไหมเงินดีมากด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบทำเกี่ยวกับของบริโภคของกินเครื่องดื่มอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เงินเข้ามาสะพัดอยู่นะคะ บางคนที่แบบกำลังแบบกู้นะคะกู้ธนาคารเพื่อมาเปิดธุรกิจอะไรบางอย่าง ก็คือมีโอกาสจะได้สูง ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเอกสารอะไรต่างๆ มีโอกาสที่ผ่านสูงมากๆ โดยภาพรวมการเงินของคุณเลิศมากดีมากๆ บางคนอาจจะได้แรง support มาจากคนที่แบบเป็นลูกค้าผู้หญิงก็ได้พ่อแม่ที่ไปก็คือแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินมาในลักษณะที่แบบ เหมือนบางคนเนี่ย พอได้เงินมาเอาไปแบบลงพวกสลากออมสินอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้เงินมาแบบจากการที่แบบได้สลากออมสินก็ได้คือโดยภาพรวมจริงการเงินของคุณเข้ามาดีมากๆเข้ามาจากความสามารถแล้วก็เกิดจากความที่แบบอาจจะลงทุนทำอะไรสักอย่างนึงแล้วก็ได้เงินมาก็ได้นะคะโดยภาพรวมดีเลิศค่ะเลิศ นะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับความรักคนโสดนะคะเอาโสดสนิทก่อนนะคะโสดสนิทเลยโสดสนิทอู้ Four of Wands ขึ้นมาด้วย The Fool Six of Swords ขออีกหนึ่งใบ อ๋อไพ่มันขึ้นมาจริงๆพลังงานมันเหมือนจะมีคนเข้ามานะ <laughs> แต่พลังงานมันเหมือนกับว่าสุดท้ายคุณปฏิเสธก็ได้ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ใช่หรือเปล่าเหมือนปฏิเสธนาทีสุดท้ายหรือว่าคุณเองรู้สึกว่า ตอนนี้ฉันไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนดีกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครอาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนจะมีคนเข้ามานะอาจจะมีคนให้ความสนใจคุณแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าคุยกับคุณก็ได้นะอาจจะมีคนด้อมๆมองๆแอบส่องแอบสอดส่องคุณอยู่นะคะแต่อาจจะเป็นที่ตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขายังไม่ใช่หรือว่าเราเองอาจจะรู้สึกว่ารักความเป็นอิสระอยู่ยังไม่อยากผูกมัดกับใครหรือตอนนี้เราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนอยู่ก็ได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นอยู่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่ได้อยากมีแฟนก็ได้หรือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราเองอาจจะเก็บตัวอาจจะไม่ได้ค่อยแบบออกสังคมเท่าไหร่อาจจะเจอคนยากนิดนึงก็ได้แต่โดยภาพรวมถ้าสมมติว่าคุณเปิดใจจริงๆมันมีโอกาสที่จะมีเข้ามาแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ลงเอยกันมันก็เลยบอกว่าคุณยังครองโสดอยู่นั่นแหละนะคะแต่จริงๆถ้าพูดตรงๆตอนนี้คุณไปโฟกัสในเรื่องที่มันจำเป็นหาเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาโฟกัสในเรื่องความรักทีหลังก็ได้มันก็ยังไม่สายเกินไปนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าจะฟูขึ้นส่วนมากแล้วมันเหมือนยังไม่ได้จริงจังกับใครหรือคนที่เข้ามาอาจจะแปลว่ายังไม่เหมาะสมกับเราหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับเราก็ได้นะคะเหมือนคุยกันขำๆคุยกันเล่นๆได้มันอาจจะมีคนทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจได้ในช่วงนี้แต่แค่ว่าถ้าสมมติว่าคบเป็นจริงเป็นจังอาจจะยังไม่ได้นะคะต้องบอกไว้ก่อนก็คือรอ next station นะคะรอถัดไปก่อนนะคะถัดไปนะคะเรามาดูกัน คนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะคลุมเครือเป็นยังไงบ้าง Page of Swords ขึ้นมานะคะ Ten of Cups ขึ้นมา The Hermit ขึ้นมานะคะดูท่าทางแล้วนะคะยังจะคงไม่ชัดเจนต่อไปแต่มันเหมือนกับว่า มีความชัดเจนเกิดขึ้นมานิดนึงมันเหมือนอาจจะเป็นคำว่าชอบกันมากขึ้นรู้สึกดีกันมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ลงเอยกัน 100% นะคะเพราะว่า จะบอกว่าหนึ่งอย่างพลังงานของคุณเนี่ยคนที่แบบมีคนคุยอยู่คุณต้องดูดีๆนะว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าอย่าไปแย่งของใครเข้ามานะคะเพราะว่ามีโอกาสที่วิบากกรรมจะเข้าหาตัวเราไวมากๆในเรื่องความรักแล้วไปแย่งของเขาใครเข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่รู้ไม่ผิดค่ะถ้าเรารู้เมื่อไหร่เรายังจะคบต่อไปแย่งของคนอื่นเข้ามาไม่แนะนำนะคะอันนี้ผิดศีลธรรมข้อ3นะพยายามรักษาศีล5ข้อให้มากที่สุดแต่อันนี้มันเป็นเรื่องความรักฉะนั้นศีลข้อ3สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นTen of Cups ขึ้นมาคืออาจารย์คือมันเป็นได้2อย่างคือเขาแบบอยากจะสร้างครอบครัวกับเราแต่เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจเราก็ได้หรือว่าต้องระมัดระวังคนที่มีเจ้าของที่อาจารย์บอกไงว่าเขาตัดขาดกับครอบครัวแล้วจริงๆหรือว่าเขาหย่าร้างกันแล้วจริงๆไหมหรือว่าเขาเองมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าดูกันดีๆนิดนึงละกันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางพอนะคะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นส่วนมากแล้วมันแปลว่ามันอาจจะชอบกันมากขึ้นแต่มันต้องใช้เวลาในการดูอีกนานเลยยังไม่ใช่ตอนนี้ยังคงเป็นสถานะที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนกันต่อไปอาจจะแปลว่าคุยกันได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ยังไม่ได้แบบ100%เต็มนะคะ พลังงานลักษณะนี้ถ้าสมมุติว่า คุณคุยไปอีกระยะเวลาหนึ่งถ้ามันใช่มันจะบอกเลยอะค่ะแต่ถ้าคุณสมมุติว่าคุยไประยะเวลาหนึ่งแล้วมันแบบมีเอะใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือมันรู้สึกแปลกๆอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่น่าจะเข้ากับเราได้ก็คืออาจจะต้องตัดเขาทิ้งแล้วก็เดินหน้าต่อเพราะว่าลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหาคุณอีกนะคะมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ เรามาดูต่อสำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างนะคะThe Hierophant Knight of Pentacles Four of Pentacles จริงๆก็ดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะก็คือมันอาจจะแบบมีความระแวงง้องอนกันบ้างค่ะแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนไม่ไปจากกันหรอกนะคะคือมันก็อย่าไปทำให้เขาระแวงสิ <laughs> หรือบางทีคุณอาจจะระแวงแฟนคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลักษณะเนี้ยคือมันแบบว่า คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบรักกันโอเคนะแต่แค่ว่า มันอาจจะแปลว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่า บางคนอาจจะอยู่ไกลกันเป็น long distance relationship นะคะอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ได้ ต้องใช้การติดต่อกันเยอะนิดนึงหรืออาจจะแปลว่าแฟนเดินทางมาหาเราก็ได้ หรือมันแปลได้อีกมุมมองนึงว่าต้องพากันไปเที่ยวบ้างแล้วแหละไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวพักตากอากาศไปเช้าเย็นกลับก็ได้ไปเที่ยวทำบุญหรือไปหากิจกรรมนั่งคาเฟ่สวยๆอะไรเงี้ยถ่ายรูปเล่นกันก็ได้คือลักษณะเนี้ยคือมันเหมือนกับว่าคนที่เป็นแฟนกันอ่ะมันก็รักกันอยู่แหละแต่มันก็จะเหมือนมีง้องอนมีความระแวงอะไรสักอย่างอยู่ในใจแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ยังไปจากกันไม่ได้ค่ะก็ยังต้องเป็นแฟนกันต่อไปแหละนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าต้องกระชับความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้มันเหมือนมีความห่างเหินรู้สึกความหวานมันน้อยลงนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้เรามาระวังนิดนึงว่าอาจจะมีคนเก่าหรือว่าคนที่แบบเป็นเพื่อนเก่าหรือมิตรภาพเก่าๆอะไรสักอย่างกลับมาคุยกับคุณก็ได้นะจ๊ะ ก็ดูกันไป ก็อย่างที่บอกคือรักแฟนเราให้มากๆนะคะอย่านอกใจนะสิ่งเหล่านี้นะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกมันไม่ใช่ก็ต้องเดินออกมาแต่อย่างที่บอกคือถ้ามันใช่อยู่ก็คบต่อไปนั่นแหละนะคะแต่ไม่ใช่ว่าแบบไปนอกใจเผื่อจะอะไรอย่างเงี้ยไปคบซ้อนไม่เอานะคะเอาแบบ ดูความเหมาะสมแล้วก็ใจเขาใจเราอะค่ะถ้าเราไม่ชอบให้คนทำยังไงกับเราก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นเขาด้วยเช่นกัน เรามาดูต่อนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้เรามาระวังเรื่องปากเสียงนะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะช่วงนี้เหมือนมีปัญหาไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนแบบบางคนอาจจะเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่กันหรือเปล่าหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องปรับความเข้าใจกันอีกเยอะเลยนะคะหรือมีการทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าทะเลาะกันด้วยความที่ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจมันก็เลยงงแงงแล้วทะเลาะกันเยอะนะคะ คือถ้าสมมติทะเลาะกันมากๆเกินไปแล้วก็แบบมันเหมือนบานปลายถึงขั้นหยาบคายหรือว่าทำร้ายร่างกายกันมันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะไปจากกันสูงนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเป็นแบบนั้นนะแต่นี่ทำนายกว้างอยู่แล้วฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ทุกคู่อยู่แล้วนะคะแต่บางคู่อาจจะเป็นคำว่าทะเลาะกันลิ้นกับฟันก็กระทบกันแต่คุณทั้งสองคนก็ยังอยู่รักกันเหมือนเดิมแหละแต่มันเป็นบาดแผลที่จะเกิดขึ้นในใจนะคะฉะนั้นคิดก่อนพูดแล้วก็พยายามใช้สติในการคุยกันอย่าทะเลาะกันเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันหรือหย่าร้างกันทั้งสิ้นนะคะแต่แค่ว่าลักษณะนี้มันเหมือนคุณต้องคุยกันมากกว่านี้ปรับความเข้าใจกันมากกว่านี้แล้วก็กระชับความสัมพันธ์พาไปเที่ยวบ้างพยายามลองอีกสักตั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีอะไรก็พยายามโทรหากันบ้างดูแลกันบ้างนะคะอย่างน้อยได้โทรหากันถ้าสมมติบางคนแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะบางคนอาจจะแบบทำงานต่างคนต่างทำงานไม่มีเวลาให้กันก็พยายามที่จะแบบหาเวลาอยู่ด้วยกันบ้างหรือคุยโทรศัพท์ FaceTime หรือว่าอะไรกันบ้างก็ได้นะคะเพื่อเพิ่มความหวานสักนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้จักการให้อภัยกันด้วยนะคะ มีอะไรจับเข่าคุยกันฉันไม่ชอบอย่างนี้เรามาปรับกันดีไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปรับนะต้องปรับทั้งสองฝ่ายนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้าง The World ขึ้นมา Page of Cups นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องความคิดนะคะในเรื่องสุขภาพของคุณจริงๆมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะแต่ถ้าจะน่ากลัวก็คืออาจจะเป็นคำว่า โรคที่มันซ่อนอยู่ภายในนะคะอย่างเช่นแบบบางคนอาจจะเป็นแบบผอมแต่อาจจะแบบเป็นไขมันในเส้นเลือดนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยจะเป็นโรคประจำตัวที่อยู่ข้างในภายในนะคะหรืออาจจะต้องมีการผ่าตัดออกไปหรือแต่บางคนอาจจะเป็นคำว่าทำศัลยกรรมก็ได้ในช่วงนี้ฉีดนู่นฉีดนี่หรือทำศัลยกรรมเลยนะคะก็ต้องพักฟื้นนิดหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านนะแล้วก็ ในเรื่องอารมณ์อาจารย์ก็กลัวเรื่องอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของคุณพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็พยายามดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามานะคะอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามานะคะนอกนั้นสุขภาพไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะนอกจากอาจจะน้ำหนักขึ้นนิดนึงอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็การทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณสำคัญที่สุดอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาที่เลี้ยงดูเรามาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ฉะนั้นอาจารย์จะเรียกว่าพระในบ้านสำคัญอันดับต้นอาจารย์ยังเชื่อว่าความกตัญญูคือเครื่องหมายของความดีนะคะฉะนั้นใครที่เขาดีกับเราอาจารย์มองว่าการทดแทนบุญคุณนั่นคือบุญกุศลที่เราควรทำแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะคะแต่บางคนอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมขาวและดำบางคนบอกพ่อแม่หนูไม่ค่อยโอเคเลยค่ะอาจารย์ กตัญญูเท่าที่ไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนแล้วก็อาจารย์เชื่อว่า ทุกๆคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะอย่างน้อยทำชั่วให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ทำดีให้มากที่สุดละกันเท่าที่จะไหวนะคะถัดไปทำบุญกับพระในบ้านเสร็จแล้วทำบุญนอกบ้านแนะนำนะให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะอย่างเช่นซื้อที่ดินวัดอาจจะเป็นกระเบื้องอะไรเป็นอิฐหินปูนทรายอะค่ะหรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ทำโรงพยาบาลหรือว่าซื้อพวกแพมเพิร์สนะคะอย่างอาจารย์แนะนำว่าอย่างอาจจะเป็นสมมตินะบ้านสมเด็จต่างๆนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลศรีธัญญาหรืออะไรเงี้ยต่างๆคือจริงๆมันมีหลากหลายที่เนาะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกแพมเพิร์สต่างๆหรือสถานที่ที่ต้องการแพมเพิร์สนะคะหรืออาจจะแบบของคนผู้สูงอายุอะค่ะหรือเป็นแบบพวก แป้งพวกอะไรก็ได้ที่แบบ เหมือนให้กับคนไข้ต่างๆนะคะคืออย่างตัวอาจารย์จะไปทำกับบ้านสมเด็จนะคะแต่กำลังจะไปทำนะคะอันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบโรงพยาบาลคนที่แบบยากไร้แล้วก็ เป็น บ้านสมเด็จเนาะก็อย่างที่เข้าใจกันก็คือทำพวกแพมเพิร์สต่างๆแป้งนะคะให้กับคนยากไร้หรือว่า ต่างๆมันมีหลากหลายที่จริงๆการทำบุญอ่ะคุณทำได้หลากหลายที่นะคะแต่แค่ว่าพลังงานของคุณมันเกี่ยวกับโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกอิฐหินปูนทรายอ่ะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยิ่งดีนะคะ ทำด้วยใจสูงนะคะอะไรก็ดีหมดแค่1 บาทก็คือบุญนะคะต้องทำโดยไม่เดือดร้อนด้วยบางคนอาจจะไม่อยากทำเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ไปเป็นจิตอาสาก็ได้หรือว่าอย่างน้อยเราไม่ให้ร้ายใครไม่ทำชั่วหรือว่าเรามีจิตใจที่ดีอ่ะอันนั้นก็คือบุญกุศลที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะแล้วที่เหลือนะคะการสวดมนต์นั่งสมาธิก็สำคัญด้วยเช่นกันนะคะบางคนอาจจะเป็นการนั่งสมาธิ meditation นะคะ ทำได้ทุกที่ทุกเวลา1นาทีก็ได้นะคะแต่บางคนอาจจะเป็นการสวดมนต์ด้วยแล้วก็นั่งสมาธิด้วยก็จะยิ่งดีการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้วอาราธนาศีล5อรหังสัมมาพาหุงชัยปริชินบัญชรแผ่เมตตากรวดน้ำนะคะบทเบสิกทำให้ได้ทุกวันก็จะยิ่งดีนะคะเสียเวลาสักครึ่งชั่วโมงดีท็อกซ์ตัวเองออกไปในการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิก็ได้นะคะบทสวดมนต์อื่นๆถ้าคุณอยากจะสวดอย่างอื่นเพิ่มก็ไปหาเองใน Google ได้นะคะ ก็เรื่องการนั่งสมาธิเนี่ยจริงๆบางคนอาจจะไม่ถนัดทั้งสวดมนต์และนั่งสมาธิอาจจะเป็น อยู่กับธรรมชาตินะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าออกกำลังกายก็ได้หากิจกรรมทำให้เกิดสติและสมาธิดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งคุ้มครองคุณนะคะหรือเข้ามาช่วยเหลือเราได้มากที่สุดนะคะทุกคนมีหมดค่ะแต่เขาจะเลือกอยู่กับคนที่หรือว่าช่วยเหลือคนที่แบบมีบุญกุศลที่ดีอะค่ะมันจะเหมือนเข้ามาช่วยเหลือเราได้มากกว่าอย่างเช่น อาจจะโดนจิตโดนใจให้คนรักคนเมตตาเรา พูดอะไรคนก็เชื่อฟังนะคะมีน้ำหนักในคำพูดเป็นได้หมดเลยนะคะหรือว่า อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าศัตรูหมู่มารทำอะไรเราไม่ได้นะคะหรือว่าพอเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะเหมือนแบบมีไอเดียปิ้งขึ้นมาให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้หรือแก้ปัญหาตรงนั้นได้หรือว่ามีคนยื่นมือมาช่วยเหลือก็ได้นี่คือมาในรูปแบบคำว่า ทำให้ชีวิตเราราบรื่นมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นทำดีไว้เถอะนะคะ แล้วก็ไม่มีใครทำชั่วได้ดี อาจารย์เชื่อว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ฉะนั้นทำดีเถอะนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่แบบบุญวาสนาของแต่ละคน มันจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วเราไม่รู้นะคะ ฉะนั้นหมั่นทำความดีไว้เถอะนะคะ สู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อ่ะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone 2465 ติดตาม Facebook Fanpage นะคะ ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า 2465 ไปกดไลค์กด follow อีกหนึ่งช่องทางได้เลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone 245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ